ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบบาท กวางตุ้งดอก เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท คะน้าต้น เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท คะน้ายอด เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ผักกาดหอม เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อมัด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ผักชีลาว เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี เมื่อวาน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท ใบสะระแหน่ เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ใบกุยช่าย เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ใบแมงลัก เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท ดอกกุยช่ายขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่าย เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ดอกหอม เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ใบมะกรูด เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท พริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว เมื่อวาน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบห้า บาท พริกจินดาแดง เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนเขียว เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนแดง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว เมื่อวาน ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท พริกยำเขียว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท พริกยำแดง เมื่อวาน ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท พริกหยวก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อ พริกหวานเหลือง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ถั่วงอก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบงู เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแค เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท มะเขือม่วง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท มะเขือลาย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท มะเขือลิง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท มะเขือสดิ้ง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท มะเขือไข่เต่า เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท มะเขือเทศท้อเขียว เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ เมื่อวาน สามสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง หนึ่ง บาท มะเขือเหลือง เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ เมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท แตงกวาอ่อน เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท แตงร้าน เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น แปด บาท แตงไทยอ่อน เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก เมื่อวาน เก้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด สิบ กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี เมื่อวาน สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ใบบัวบก เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม สายบัวลอก เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวานหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวานหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท หัวไชเท้า เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งพัน บาทต่อ หกร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพัน บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน สองพันสามร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก วันนี้ สองพันสามร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สองพันแปดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้ สองพันแปดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท เห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง เมื่อวาน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ